สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ภายในสวนทุเรียน อันนี้ ผมก็มาทำกับสมรศรีเขาแหละครับ นี่เป็นการลมควันต้นทุเรียนหน่อย ให้เขาเครียดเนาะ ลมลงแล้วอากาศเย็น ตอนช่วงกลางวัน ช่วงเช้าลมจะไม่ค่อยมีหน่อย แต่ช่วง อีกสักพักหนึ่งลม จะมาเยอะหน่อยแล้วก็ช่วยกัน เผาช่วยกัน ลมฟันต้นทุเรียนไปเนาะเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็ไปช่วยเขาแหละ เขาคนเดียวไม่ไหวหรอก เดี๋ยวถ่ายไปก่อน นี่ฮะ บรรยากาศครับก็ บ้านทุ่งบ้านนอกเนาะเนี่ยก็เอากันอย่างเงี้ยครับ ดูแลเขาหน่อย ถ้าไม่ดูแลเขาเนี่ย ผลผลิต เขาก็ไม่อยากให้เราหรอกว่ากันเนาะ คนทำสวนก็นี่แหละ ช่วงนี้ก็ต้องคลุกกันในสวน <laughs> เนี่ยหมอนสีเขาก็โอ้ ทุกวันเลยครับ พ่นยามั่ง อะไรมั่งฮะรดน้ำมั่งผมก็รดน้ำ พรุ่งนี้ก็รดน้ำอีก อันนี้ก็ นี่เขาก็ ขยันขันแข็งอ่ะ เป็นคนอยู่นิ่งไม่ค่อยได้อ่ะสมรศรีอ่ะอย่างเงี้ย เราก็ไม่ช่วยเขาก็ไม่ได้หรอกก็ไม่ช่วยก็เหนื่อย แต่ชีวิตเขาอ่ะเขาเป็นคนชอบทำงานอ่ะ เนี่ย เวลาไปเที่ยวไปไหนไปตลาดไปก็ว่ากันไปเวลาทำงานก็ต้องทำเนี่ย คลุกอยู่ในสวนเนี่ย เช้าๆฮะยามเช้าครับ บรรยากาศดีฮะ แล้วก็ลมฟันไปด้วยลมไม่แรงฮะถ้าลมแรงก็ไม่ไหวนี่ลมยังไม่ค่อยแรง ก็ทำกันไปครับ จึงพา มาชมบรรยากาศ ในสวนกันให้ FC ได้เห็นครับ ถ้าไม่อยากออกไปไหนก็เนี่ยฮะเข้าไปในสวน เมื่อวานก็พ่นยาไปแล้ว วันนี้ก็ จุดไฟไปจุด เผา ให้ควันขโมงโฉงเฉงกันเต็มสวนแหละ <laughs> เนี่ย ให้เขาเครียดซะมั่ง เนาะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ ทำตามเขาเนาะ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมลงแสดงว่ารู้ ไม่ค่อยรู้ของเขาหรอกครับทำตามเขาแหละ เรา ความรู้น้อยกันเนาะ ครับบรรยากาศครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับยังไงแล้วฝาก ช่องสมรศรี ขอบคุณครับ FC ทุกๆท่านครับสวัสดีครับ